ขออานุภาพแห่งบุญนี้จงปกปักรักษาอำนวยอวยพรให้ทุกท่านทุกคน จงเจริญด้วยอายุวรรณสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ มีความสุข มีความสงบ มีความร่มเย็นในครอบครัวของตน มีความเจริญยิ่งขึ้นไปในธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกท่านทุกคน เอวังก็มีด้วยประการฉะนี
ส้าธุ ลำดับต่อไปก็ เรียนเชิญท่านพ่อผู้ใหญ่บ้านถวาย ปัจจัย
อย่าหันในหัดสวด
ธรรม
สาธุการเนี่ยเดี๋ยว ครั้งต่อไปเดี๋ยวจะเอามาแจกทุกท่านทุกคนเลยบัดนี้ ว่าเสียมาแจกอยู่มื้อนี้นะไม่ยากเลยว่ากิเลสมันเกิดมันขี้ข้านมันขี้ข้าน ความขี้ข้านมันเกิดในใจก็เลยบ่ได้ถือมานำบ่ได้เฮ็ดมานำ บ่ดีความขี้ข้านเนี่ย ทำให้เฮาพลาดจากประโยชน์ตั้งใจรับพรเด้อ รับพรทุกท่าน
สาธุการก่อนค่ะ
เอาสาธุครับ
สาธุการสามเทื่อพร้อมกันค่ะ
เอาคุณแม่มาเลย
สาธุ สาธุ อะหัง พุทธัญจา ธัมมัญจา สังฆัญจา สรณังคตา อุปาสิกตังเทเสสิง ภิกขุสังฆัสสะสัมมุขา เอตังมีสรณังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคัมมัง สัพพะทุกขา ปะโมจเย ยะถาปะรังจะเลยยัง สัมมา สัมพุทธัสสะ สนัง ทุกขานิสรณเสวะ ภา กินิสัง อนาคตา สาธุ
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโร วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจัง ทาปจายโน จัตตารโอ มาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลังอนุโมทนาสาธุ ครั้งต่อไปดี บัตรเอามืออื่นก่อนมืออื่นไปทอดเชิญญาติโยมทุกบ้านทุกบ้านทุกบองไปทอดผ้าป่าคณะสงฆ์ตำบลแวงของเฮาเด้อที่วัด บ้านโนนเสาขวัญวัดพันประดิษฐ์บ้านโนนเสาขวัญ หลวงปู่เหรียญ ทอง เจ้าอาวาสใหม่เด้อนี่ใหญ่เลย เป็นเจ้าอาวาส ตายไปกับ รับตายยังตารับเราบัดนี้เป็นเจ้าอาวาส เอาเชิญไหว้พระพร้อมกันเด้อบัดนี้เด้อ ไหว้พระเรียบร้อยแล้วโยมกะกล่าวลากบาล อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ หังคาถานี้พร้อมกัน
หันทานิ ยังภันเต อาวุธา มะ พาหุกิจจามยัง พาหุกรณิยา
ยัสสถานิตุเหกาลมัญญาธา
สาธุภันเต
เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพปลอดภัยเด้อ อย่าลืมทางเขาเงื่อนเจ้าของเด้อ
ครับ ธรรมสัญจรบ้านสังดูเฮาวัดโพไส้ก็
ลืมไป กินแกงหน่อไม้มันนอนสักขวัญเด้อยายเด้อ
จบลงบริบูรณ์ครับพี่น้องก็ขอให้
เอาเบาหวานไปแจกนะ
ครับผม
เบาหวาน
ครับก็
ให้พี่น้อง
ขออนุญาตนะครับสำหรับพี่น้อง
ได้บุญนำกัน เบิดสู่ครอบครัว
พุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับ
ทุกคนเลยครับเด้อ อนุโมทนาทานนำกัน
ก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับทุกท่านนะครับ
ก็ อนุโมทนาก็ได้คือกันครับ ได้บุญพอกันพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณ นะครับพี่น้อง
ครับกับประมาณนี้ครับ
เขตตำบลแวงของเรา
ขอ
ครับผมเสาร์หน้าเด้อพี่น้องเด้อบ้านโคกสีไข่
ลา ครับขอบคุณหลายๆ
นะครับบ้านเสาหน้า
ขอสวัสดีครับ
นะ ธรรมสัญจรคณะสงฆ์แต่ว่ามือนี่เป็นผาป่านี่บ่เป็นธรรมสัญจรนี่